คุณเชื่อไหมฉันเคยสงสัยนะว่าอะไร ทำให้คนเนี่ยยังจ้างเจนนี่หว่องนะฮะไปโชว์ตั้งแต่ฉันสาวยันฉันแก่ปูนเนี้ยก็ยังมีงานจ้างอยู่เรื่อยๆและเจนนี่หว่องโชว์ของฉันเนี่ยนะคะโอเคยอมรับว่าทั้งทีมเนี่ยเราขายความสวยความอลังการแน่นอนแต่ตัวฉันเองถ้าคุณดูดีๆฉันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นโชว์ตลกก็ไม่ได้ตลกอะไรมากมายเมื่อเทียบกับนางโชว์ชื่อดังคนอื่นมี organize อยู่เจ้าหนึ่งนะที่เขาจ้างฉันประจำเลยและเขาจะ request ตลอดว่าห้ามส่งมาแต่ลูกน้องนะห้ามส่งมาแต่ลูกทีมนะต้องมีฉันโชว์ด้วยฉันเลยถามเขาว่าอยากได้อะไรฉันนักหนาคำตอบคือมันหาอะไรประหลาดกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วมันหาอะไรบ้าๆบอๆไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วคุณรู้ไหมฉันบ้าถึงขั้นที่ว่าฉันควักเงินเป็นล้านคุณทำค่ายเพลงและก็นางโชว์ทุกคนของฉันกำลังจะมีเพลงของตัวเองรวมถึงฉันมีเพลงของตัวเองค่ะเพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อให้แตกต่างไง แล้วคุณหาดูที่ไหนไม่ได้เพราะนางโชว์คาบาเร่ส่วนใหญ่ก็เอาเพลงคนโน้นคนนี้เพลงตลาดเพลงดังมาเล่นแต่เจนนี่หว่อง เอาเพลงของตัวเองมาเล่นค่ะดังนั้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปค่ะคุณจะได้เห็นมิติใหม่ของวงการคาบาเร่โชว์ที่เหล่านางโชว์ของเจนนี่หว่องโชว์มีเพลงของตัวเองคุณจะได้เห็นว่ากระเทยไทยทำอะไรก็ได้วงการโชว์ของไทยจะก้าวหน้าไปอีกขั้นอย่างแน่นอนสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากความบ้าความติ๊งต๊องของดิฉันเองค่ะอยากทำอะไรก็ทำคุณเชื่อไหมฉันเคยมีความฝันว่าหุยฉันน่ะอยากจะนอนอยู่กลางลานเครื่องบินของ Terminal 21 จังเลยห้าง Terminal 21 พัทยาลานเครื่องบินเขาคุณไปดูนะมันจะสวยฉันอยากจะเอาผ้านวมผ้าห่มไปนอนที่ตรงนั้นจังเลยแต่ถ้าฉันนอนเนี่ยรปภ.ต้องมาไล่แน่นอนฉันก็ฝันละเมอเพ้อพบอยู่ตั้งนานและโอกาสก็มาถึง organize เขาติดต่อให้ฉันไปโชว์ที่ Terminal 21 ฉันเลยปิ๊งไอเดียเกิดโชว์ขึ้นมาโชว์ที่จะทำให้ฉันนอนกลางลานเครื่องบิน Terminal 21 พัทยาโดยไม่มีรปภ.มาไล่คุณดูสิความบ้าของอีเจนนี่หว่องอ่ะไปดูโชว์นี้กัน
ฉันได้มีฝันได้เห็นทุกอย่าง อย่างที่ใจต้องการด้วยความรู้สึกสัมผัสด้วยใจแม้หลับตาลงก็ตาม แค่หลับตาจะพบเจอโลกอีกใบ ที่สวยงามและสดใส ลองมองด้วยใจไม่จำเป็นต้องใช้สายตาเพราะบางสิ่งที่เรามองเห็นตรงหน้า จะบังความล้ำค่าที่มีอยู่ข้างในการไม่เห็นก็เป็นสุขใจ ในบางครั้งที่ได้หลับตา แค่หลับตาด้วยใจไม่จำเป็นต้องใช้สายตาเพราะบางสิ่งที่เรามองเห็นตรงหน้า จะบังความล้ำค่า ที่มีอยู่ข้างในการไม่เห็นก็เป็น สุขใจ ในบางครั้งที่ได้หลับตา
เงินกูให้กู100 กว่าบาทอะมึงพอไหม ยังอะไรเนี่ยมึงพอไหม กูให้ใช่กูให้คนละ10 บาท แล้วกูซื้อไข่ซื้อน้ำมันมาเนี่ยพอไหมตังค์นี้มึงพอไหม
20 20 20
แล้วมึงก็กูว่ากูนะกูแจ้งตำรวจ
แจ้งดิ กูแจ้งจับมึงได้โทรศัพท์กูรายเดือนมึงเอาไปจำนำ
กูรักเท่าไหร่กูจะนำเท่าไหร่เขาก็กูไม่ใจกูต้องยอมรับใช่กูไม่ได้ไม่ได้
ตาจะพบเจอโลกอีกใบ ตา เพราะบางสิ่งที่เรามองเห็นตรงหน้า จากมันก็เป็นสุขใจ ในบางครั้งที่ได้หลับตา ในบางครั้งที่ได้หลับตา ฉันได้ยินเสียงเสียใจ ฉันบอก
หลับจริง
ถึงแม้ จะต้อง หลับตา